สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer ถ้าชอบเนื้อหาจากทางช่องเรา รวมถึงเรื่องคราฟต์เบียร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทางช่อง SPACEMAN นะครับ เบียร์มีมานานนับพันปี และมีบทบาทสำคัญในหลายวัฒนธรรม ตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียโบราณ ไปจนถึงการเกิดคราฟต์เบียร์ในยุคปัจจุบัน เบียร์เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วโลก เบียร์เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมายาวนาน และเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยให้มนุษยชาติมีวิวัฒนาการ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเบียร์เครื่องดื่มอันเป็นที่รักของเราทุกคนมีต้นกำเนิดมาอย่างไร เบียร์เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์ผลิตขึ้น เบียร์จากข้าวบาเล่ได้รับการยืนยันครั้งแรกว่าเกิดขึ้นหลายพันปีก่อนคริสต์ศักราชในดินแดนโกดินเทปที่ปัจจุบันคือพื้นที่ตะวันตกตอนกลางของประเทศอิหร่าน ตอนนั้นเบียร์ถูกเรียกว่า The Divine Drink หรือเครื่องดื่มของพระเจ้า เพราะดื่มแล้วมีอาการมึนเมา หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของเบียร์พบครั้งแรกจากชาวซูเมเรียนในเมโสโปเตเมีย เชื่อกันว่าเป็นแผ่นจารึกของชาวซูเมอร์อายุ 6,000 ปี กลุ่มผู้ที่อยู่อาศัยในเมโสโปเตเมียโบราณชอบดื่มเบียร์มากจนเป็นอาหารหลักประจำวัน มีภาพวาด บทกวี และตำนาน ที่กล่าวถึงการที่ทั้งมนุษย์และเทพเจ้าของพวกเขาต่างเพลิดเพลินกับเบียร์ โดยใช้หลอดที่ผลิตจากต้นกก และดูดผ่านจากชามส่วนกลาง เพื่อกรองเศษขนมปังหรือสมุนไพรในเบียร์ยุคนั้นที่มีความข้น หยาบ ที่ดูแล้วคล้ายข้าวต้มมากกว่า ยังมีการค้นพบบทกวีจากชาวซูเมเรียนอายุ 3,900 ปี ที่สร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่นินคาสิ เทพธิดาแห่งการทำเบียร์ และพบสูตรเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งอธิบายการผลิตเบียร์จากขนมปังที่ทำจากข้าวบาเล่ในแบบที่คนยุคนั้นดื่มกัน ในหนังสือของโทมัสซินแคลร์ที่ชื่อ Beer, Bread and the Seed of Change: Agricultural Imprint on a World History นำเสนอว่าการค้นพบเบียร์อาจเป็นการค้นพบโดยบังเอิญ การผลิตเบียร์เริ่มจากการแช่ธัญพืชในน้ำ เพื่อที่จะทำโจ๊กหรือข้าวต้ม เพราะธัญพืชเคี้ยวยากและย่อยยาก คนโบราณเลยทำเป็นข้าวต้มและอุ่นทิ้งไว้ทั้งวัน ประโยชน์ของการให้ความร้อนแก่ข้าวต้มคือการฆ่าเชื้อ ทำให้เครื่องดื่มชนิดนี้สะอาด และให้อุณหภูมิที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนรูปของโปรตีนในเมล็ดพืช ซึ่งการให้ความร้อนนี้จะทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคออกไปด้วย หลังจากการต้ม การปล่อยข้าวต้มทิ้งเอาไว้ พอมียีสต์ธรรมชาติตกลงไป การหมักจึงเกิดขึ้น ยีสต์จะจัดการกับส่วนผสม จากนั้นก็ปล่อยเอทานอลและคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ด้วยเหตุนี้เบียร์จึงถือกำเนิดขึ้น การที่เกิดนวัตกรรมด้านการผลิตขนมปังและการผลิตเบียร์ มีส่วนในการทำให้มนุษย์สามารถสร้างเทคโนโลยีและสร้างอารยธรรมที่ถ่ายทอดมาถึงเราในทุกวันนี้ หลักฐานการมีอยู่ของเบียร์เกิดขึ้นทั่วโลก ดังนี้ ในเอบลาแท็บเล็ตที่ถูกค้นพบในปี 1974 ในเมืองเอบลาประเทศซีเรีย แสดงให้เห็นว่าเบียร์ถูกผลิตขึ้นเมื่อ 2,500 ปีก่อนคริสตกาล ร่องรอยของเบียร์ในระยะแรก และกระบวนการผลิตเบียร์ยังพบได้ในบาบิโลเนียโบราณอีกด้วย ในยุคนั้นเบียร์ผลิตโดยผู้หญิงและนักบวชหญิง เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา มีหลักฐานอีกว่าชาวบาบิโลนคิดค้นเบียร์มากกว่า 20 ชนิดในช่วง 3,000 ปีก่อนคริสตกาล และเบียร์ยังถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบาบิโลน ซึ่งเป็นของขวัญที่แท้จริงจากเหล่าทวยเทพ นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ในอินเดียโบราณ พระเวท และรามายณะ กล่าวถึงเครื่องดื่มคล้ายเบียร์ที่เรียกว่าสุรา ซึ่งบริโภคในสมัยพระเวท ช่วง 1,500 ถึง 500 ปีก่อนคริสตกาล และเป็นเครื่องดื่มอันเป็นที่โปรดปรานของพระอินทร์ เบียร์เป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวันของฟาโรห์อียิปต์เมื่อ 5,000 ปีก่อน ในสมัยนั้นทำมาจากขนมปังและข้าวบาเล่อบ และใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาด้วย ในระหว่างการสร้างมหาพีระมิดในเมืองกีซ่าประเทศอียิปต์ คนงานแต่ละคนจะได้รับเบียร์วันละ 4-5 ลิตร ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งมีความสำคัญต่อการสร้างพีระมิด นักเขียนชาวกรีกชื่อโซโฟคลิส ที่อยู่ในยุค 450 ปีก่อนคริสตกาล กล่าวถึงแนวคิดเรื่องความพอประมาณในการบริโภคเบียร์สำหรับชาวกรีก และเชื่อว่าอาหารที่ดีที่สุดสำหรับชาวกรีกประกอบด้วยขนมปัง เนื้อสัตว์ ผักประเภทต่างๆ และเบียร์ นอกจากเบียร์ ชาวกรีกในยุคนั้นยังผลิตบาร์เลย์ไวน์ออกมาด้วย หลักฐานการผลิตเบียร์จากเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษ ที่พบย้อนหลังไปมากกว่า 2,000 ปี พบว่า ประชากรในสมัยโบราณใช้กระบวนการผลิตเบียร์เพื่อทำให้น้ำบริสุทธิ์ และสร้างแหล่งน้ำที่ปลอดภัย เป็นหลักฐานทางกายภาพที่เก่าแก่ที่สุดที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ ในโรมยุคโบราณ เบียร์ได้เข้ามาทดแทนเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมสูง เช่นไวน์ ในประเทศจีน เศษเครื่องปั้นดินเผาเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้ว แสดงให้เห็นว่าเบียร์ถูกต้มโดยใช้ข้าวบาเล่และธัญพืชอื่นๆ เบียร์ยังคงเป็นส่วนสำคัญของวิวัฒนาการของมนุษย์ มาตลอดยุคกลางและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ในยุโรป นักบวชในวัดใช้เบียร์เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และใช้ดื่มเพื่อยังชีพในช่วงอดอาหารเป็นเวลานาน และเบียร์ก็กลายเป็นเครื่องดื่มหลักในมื้ออาหารของผู้คนทั่วยุโรป ในศตวรรษที่ 19 การผลิตเบียร์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการคิดค้นเครื่องทำความเย็น ทำให้อุตสาหกรรมเบียร์ได้พบเทคนิคการผลิตเบียร์แบบใหม่ รวมถึงการใช้ฮอป สิ่งนี้นำไปสู่การพัฒนารูปแบบใหม่ของเบียร์ เช่น เพลเอลและลาเกอร์ ในสหรัฐอเมริกา เบียร์กลายเป็นอุตสาหกรรมที่เฟื่องฟูในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 ผู้อพยพชาวเยอรมันนำประเพณีการผลิตเบียร์ของพวกเขามาสู่อเมริกา และเบียร์หลายยี่ห้อที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันก็มีรากฐานมาจากเบียร์ลาเกอร์สไตล์เยอรมัน จนต่อมากลายเป็นกระแสคราฟต์เบียร์ในยุคปัจจุบัน ทุกวันนี้เบียร์เป็นที่นิยมไปทั่วโลกในรูปแบบและรสชาติที่หลากหลาย โรงคราฟต์เบียร์ขนาดเล็กได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีผู้ผลิตเบียร์จำนวนมากที่กำลังหาเบียร์ในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเราจะสังเกตได้จากการที่มีเบียร์สไตล์ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา รวมถึงมีวัตถุดิบใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ เช่น ยีสต์แบบใหม่ หรือฮอปสายพันธุ์ใหม่ และนี่เป็นการรวบรวมต้นกำเนิดของเบียร์ที่เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียโบราณ ไปจนถึงโรงคราฟต์เบียร์สมัยใหม่ เพราะเบียร์เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ